กับสายน้ำประเทศปราสาทพรครับ
ตอนแรก
โบราณก่อสองลูก
ใช่
เที่ยวแรกนั้นเทพปราสาทพรครับเป็นฝ่ายชนะไปได้
ถูกต้องครับสทอ
ครับถ้าเที่ยวนี้เทพปราสาทพรทำได้ ถือว่าเทพปราสาทพรจะได้รางวัลชนะเลิศประเภทก2เรือยาวโบราณไปครับ
และที่เรารู้ศรีอยุธยาจะเดินทางไปทำการแข่งขันที่จังหวัดพิษณุโลกด้วย
ครับ
เพราะหาที่จอดหน้าวัดไผ่พระโพใต้ ไม่ลากลับครับ
ไม่ลากลับใช่ไหมไม่เปลี่ยนตัวเรือใช่ไหม
ไปช่วยกำนันสวย
ถูกต้อง
คุยกันเรียบร้อยเดี๋ยวเอาเรือจอดวัดไผ่พระโพใต้แล้วลากต่อไปอีก60
ครับ
กิโล
จะจอดทำไมแล้วก็ลากขึ้นมาเนี่ยลำน้ำเนี่ยง่ายดี
เอาละครับ กรรมการกำลังจัดระบบระเบียบกำลังจัดหัว ค้ำหาง
ทางก็ใช้รถ
พร้อมออกมาแล้ว
กรรมการเปิดแต่ไร่เรือโบราณประเภทก่อสองร่องน้ำแดงเรือศรีอยุธยาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจอประเทศปราสาทพรจังหวัดราชโดอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรผายกันมาเที่ยวแรกปรากฏว่าเทพปราสาทพรเอาชนะมาก่อนแม่น้ำพันรูแม่น้ำพันรูผายแรงแสงน้ำมาผายแรงแสงน้ำมาศรีอยุธยาศรีอยุธยากระลุมจะบีเปลี่ยนกันมาสูสีสูสีเพราะเรือโบราณยาวใหญ่มันหนักมันหน่วงมันหนักมันหน่วงทวงความเป็นไทยทวงความเป็นไทยผายแรงแสงมาว่าแล้วทีมงานเทพปราสาทพรทีมงานผู้ใหญ่เอ็กพ่อพิลแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านกระโจนหนีแล้วจ้า
เอาละครับผู้ใหญ่เยอะแยะมากมายก่ายกองไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หมู่เก้าตำบลสามารถก็ลงไปพายนะคือผู้ใหญ่สถาพรแก้วกระพลผู้ใหญ่แบงค์ด้วยนะครับทีมงานชุดใหญ่ไฟกระพริบของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสามงามเที่ยวนี้อยู่ในร่องน้ำแดงเริ่มจะตีแรงแสงมาก่อนดูซิว่าเรือดีของตำรวจสารวัตรสามารถท่านคงโบวัฒนาฐานทองโบวัฒนาฐานทองไล่บี้ไล่บี้ไล่ตามไล่บอลไล่บี้ไล่ขยี้จี้ทันหรือไม่ทั
สไลด์โค้งมาครับก็คือเทพประธานพรครับเทพประสาทพรก็เอาแล้วเทพประสาทพรล่องน้ำน้ำมันจะเหลือดีบอกว่าวัดไหลชะโดวัดไหลชะโดเรือเจอเรือสีเจอเรือสีเรือสีอยุธยาบอกว่ารู้ตัวไปแล้วในเที่ยวนี้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้บอกว่าสภาพเรือสั้นกว่าครับเสียเปรียบเรือปัจจุบันครับแต่ยังไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้กอดได้กลับได้จะแซงได้หรือไม่ได
น
แน่นอนค้รับพลักษณะนี้ครับเทพประสาทพรครับในท่าวิถีปราดเปรียวว่องไวกว่ากันหนีออกมาก่อนครับเพราะศรีอยุธยาเขาบอกเป็นเรือลบเรือหลวงเก่าก็ค่อนข้างจะหนากว่าเล็กน้อยหนักกว่าหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆตอนนี้เทพประสาทพรวัดราชโดอดีตแชมป์ประเทศไทยหนีแล้
หนีแบบนี้หนีสบายสบายครับในนามเทพปราสาทพรครับคงไม่มีปัญหาอะไรครับอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินนั้นพายหนีมาเกือบขาดลำครับหนีศรีอยุธยาและแล้วก็พากันเข้า
ว
เส้นชัยไป
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับเทพประสาทพรเป็นเรือชนะเทพประสาทพรเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
สรุปว่าเทพปราสาทพรครับคว้า